มันกรอบเปาะตัวนี้
มันต้อง เนี่ย เครื่องสับเนาะ
แม่น ตัวใดก็เครื่องสับได้เบิด คันบ่มักเครื่องสับก็ต้นน้อยๆ เฮาก็เกี่ยวเลย นี่ล่ะใบมัน หอมพร้อมบัดนี้
ธรรมดาเลยนะ
แล้วบาดนี้บ่มีคายเด้ คายก็คายธรรมดา
บ่มีขนมันบ่
แม่น นี่มันมีธรรมดา บ่แม่นถึงขนาดว่าสิคายนะ
ครับ
นรกสิ
อันนี้คือนรกจักรพรรดิกรอบเปาะ
บ่ บัดนี้ปากซองนี่มันสิเหนียวบ่แม่ หรือจั่ง
ปากซองนี่แข็ง แล้วก็คาย ปักเสือพร้อม แบบเป็นขนเลยล่ะ แม่เอามาปลูกนั่นดอนหม่องปล่อยงัวแม่นเบิดที่แรก
ๆ เลือกตัวนี้ดีกว่าเนาะ
เออ แม่น เอานำพี่น้องมาปลูก บาดนี้โละถิ่มเบิด
แม่นอีหลีน่ะ บาดมือไว้ไว้
บาดมือแข็ง แข็งกว่านี้อีก
ว่าแต่มือสูดจังซี่ บาด
แม่น บาดนี้กาบลำมันนี่ก็แข็งคือกันนี่ ลำตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ซ้ำนี่สับได้สบายเด้ กรอบเปาะ เอาเครื่องยัดใส่เครื่องนี่ออกมาปุ๊บ เทให้งัวมันสิกินกว่าอันนั้นอยู่ เพราะว่าอันนั้นมันอ่อน อวบ น้ำหลาย คันเทใส่กัน เพราะว่าแม่ใส่เครื่องสับวันพอ ตัดไปนี่สีใส่กัน เทใส่ให้ก่อน มันสิกินตัวนี้ก่อน ตัวนี้น้ำบ่หลายคือตัวนั้น อันนี้พ่อเพิ่นมาหย่อนต้นน้อยออกตะ ต้นพอเฮ็ดพันธุ์เฮาก็จ่งไว้
ครับ
มันก็สิค่อยขึ้นมาเรื่อยๆ ย่างไปเพิ่นแก่ หมู่บ้านน้ำท่วมตะ
น้ำมาบ่
หวาย ท่วมริมนั่นบ่ทันได้ขึ้นฮอดพี้ แม่ปลูกนี่เฮาก็ 2 ปีนี่ ปลูกวันที่ 19 20 พฤษภา บ่ทันฮอดขวบอยู่นี่ ขวบปีนะ
แปลงนี้บ่ครับ
แม่นนี่ล่ะ แปลงนี่ล่ะ นี่เห็นบ่ พอเพิ่นมาหย่อนออก
ออกบ่ทันได้หมด
เฮาก็มาหย่อน เพิ่นเอาไปแล้ว เพราะบ่ทันได้เอางัวเข้าคอกก็เลยบ่ทันเอาไปอีก
เลือกออกแล้ว
เลือกออก คันให้มันแก่ถิ่มก็เสียดาย ซุมมันน้อยแหมแต่เฮาไปหาเกี่ยวเฮาก็ไปอยู่แหม
ครับ เพราะว่ามันนั่น เอาไว้มันก็ลำบ่
แม่น เฮาก็เอาพันธุ์มันออก
ครับ
มันก็หมุนเวียนอยู่นี่ เพราะว่าเฮาเลี้ยงงัวอยู่แล้วแม่นบ่ มันบ่ได้เสียไปไส
บ่ได้คิดยากว่าสิ
แม่น
ซื้อบ่ซื้อนะ
แม่น หญ้าสดนี่ก็โทรมาหลายๆ แต่ว่าบ่มีหญ้าขาย
บ่มีเขาเจ้า
แม่น ส่วนมากสิจ่งเฮ็ดพันธุ์ เห็นบ่ ขนาดจ่งไว้ปุ๊บนี่ มันยังขึ้นมาสิซ้ำกันกับต้นเฮ็ดพันธุ์ล่ะ มันสัดไว ตัวเฮากอน่ะ
ครับ
บาดนี้เอาพันธุ์มันออกปุ๊บ มันก็เหลือต้นนี้มันบาด
เป็นพันธุ์ต่อไป
แม่น ต้นใหญ่ๆ เพิ่นก็เอาเฮ็ดเป็นพันธุ์ไว้ ต้นน้อยก็ไปงัว ส่วนมากมีแต่พ่อล่ะมาเกี่ยว นี่ต้นนี้ปลูกใหม่ ข้างล่าง ปลูกหลังเมษา ประมาณมันเลาะสิ้นเดือนเมษาต้น นี่น้ำขึ้นมาฮอดพี้ได้วัน
เป็นห้วย พู้นน่ะ
มันเป็นห้วยนี่ นี่ห้อมห้วย แม่ก็เอาท่อพญานาคไว้หั่นก็สูบอาบมาเลย
ครับ
อันนี้เป็นห้วยลงไป นี่เขาก็ปลูกน้ำท่วมโอ้ยขังหลายคันขังหลายมือตายเด้นี่
โอ้
โอ้
บ่มักน้ำแช่มันบ่
บ่ค่ะบ่มัก
อันเพิ่นนรกนั่นเพิ่นทนน้ำบ่แม่
ทนคือกันกับตัวนี้
ถ้าน้ำ
แซ่น้ำกับบ่ตายบ่ขึ้นแต่ว่าหังคันโดนร้ายกับตายคือกัน
อ๋อ
คัน2-3 มือเรียบร้อยได้นี่ อันนี้คือมือเดียวมันลงนี่
เน่าไว้อยู่สิ
แมน บานี้คันนาแรงนี่บ่ตายเห็นบ่ของนาฝากของแม่ปลูกไปน่ะเพิ่นกับปล่อยไว้ บาดหนาฝนมาปืดขึ้นคือเก่า
โอ้
ว่าแตาบ่แซ่น้ำคันแซ่น้ำจังตายคันแรงนี่จงเงาเก้ามันไว้ได้ไหม แต่ว่ามันหงบ่ได้ผลผลิตคันเฮาบ่มีน้ำใส่ คันมีน้ำใส่อาทิตย์ละเทื่อ ได้กินเบิดปี หน้าแล้งนี่ ปีว่างหันน่ะแม่ได้กินเบิดปีเพราะว่าเฮาก็เอาน้ำปลูกแล้วก็เอาน้ำใส่บ่ล่ะ
ค่ะ
เกี่ยวหมุนเวียน
อยู่โน่นคนติดโซลาร์เซลล์บ่แม่
แม่นใส่โซลาร์
ฮ้อนน้ำนั่นนี่แห้งบ่ครับ
แห้งอยู่ค่ะแต่ว่าของบ่ปานใดเขาเจ้ามาตึงแหตึงหยังกินอยู่ มันก็เป็นธรรมดาแต่ว่าแม่ก็สู้ขึ้นมาได้อยู่หน้าเดือน4เดือน5ก็สู้มาได้
อันนี้น้ำมันก็ได้การนวดเนี้ยผมว่า
ห่วยคันตัดระดับเดียวมันงามคือหยังนี่ อันนี้มันเป็นสองระดับนี่เพราะว่าปลูกหน่อยแท้เนาะคุ้มค่าอยู่เด้ ตามที่ปลูก
มันได้พื้นที่
ที่แรกน่ะลูกชายสั่งมาให้ 4,500 เงินแต่ว่าเขาเจ้าแถมมาก็สิประมาณ 5,000 นี่ล่ะ
ค่ะ
5,000 ท่อนนี่ล่ะก็ลงแค่เดียวปืดเลย
สิเห็นลงคลิป4,000ท่อนอีหยังนะบ่
แม่ 4,500 ท่อน เขาสั่งซ้ำนั่นแต่ว่ากะเพิ่นกะว่ามีแถมอยู่จังสีนะ
ค่ะ
ช่วงนั้นแฮงโอ้ย
ไร่หนึ่งไร่กว่าๆนี่บ่แม่ 4,000
นี่แล้วนี่ แต่ว่านรกจักรพรรดิน่ะบ่ให้นับเด้เพราะว่ามันบ่พอ
ค่ะ
แม่เอามาใส่นี่มันได้ซ้ำนี่เห็นบ่ นี่ล่ะ ได้แค่ที่เฮาเหลียวเห็นนี่ มันค่าปลาหญ้าได้เหลียวเบิ่งคันเบ้าพื้นบ่มีหญ้าเหลียวเบิ่งเป็นหน่อยๆนึงเด้ อันนี้มันเหลียวเบิ่งมันหลดเป็นเนาะ
เป็นเด็กที่หลายๆ
มันเป็นดงเป็นป่าที่แหลกแม่มาบุ บ่ได้ใส่หยังอยู่เด้นี่แต่มือปลูก นี่ดินมันนั่นเป็นดง
ดินเก่าดินธรรมชาติ
แม่น
ดินดี
คันปีได้ฝนดีคักๆมันสิลวดมาหอดสิเบิดท่วมเบิดได้ให้หน้าแถวเฮายางลงมาน่ะ
ครับ
แต่ว่ามันก็ลงไปคือจังสี่ล่ะ
มันระบายเร็วปะ
มันก็อยู่กับทอนั่นแหล้วมือเดียวมันก็ลงคันฝนบ่นำมาอีก
จะอยู่กับป่ากับคนอยู่แล้วเนาะ
แม่นคันฝนต่อเนื่องโดนๆมันก็บ่ลงง่าย
ครับ
พุ่นแล้วรุ่นเฮ็ดพันธุ์แม่กับรุ่นนี้แล้ว เนี่ย นี่
ต้นนี้แก่เต็มที่แล้ว
แม่นนี่ คันมันอ่อนเอาไป เพราะว่าแม่บ่เคยตัดอ่อนแหม คือประสบการณ์สิตัดตะแกรงสิ เสียบลงคือโพเลย เนี่ย บาดนี้
บ่ต้องเสียเวลาไปอัน
แม่น บ่ได้เสียเวลาไปซ้ำพร้อมแหม
ปูว่าอยู่ค่ะ ติดทุกขอเลยค่ะ
นั่นละ นี่มันสิเป็นจั่งซี้ เพราะว่าคันมันอ่อนๆ รุ่นจั่งซี้แม่สิบ่ตัดนี่ เห็นบ่ ต้นน้อยๆ อ่อนๆ จั่งซั้นสิบ่ตัดมันเถาะ ให้มันสภาพนี่เลย ทุกปีแม่สิเฮ็ดจั่งซี้ บาดนี้มันก็มีลูกค้าเก่ามาเรื่อยๆ เด้
ค่ะ
ตามที่เห็นมันเถาะ
แสดงว่าเขาเจ้า
พอใจ
บาดนี้ซั่วสิส่งฮอดเพิ่นมื้อสองมื้อมันก็งอกในถุงแล้วแหม
ครับ
คือจั่งแม่ตัดไว้ให้ลูกนั่นล่ะ
เขาเจ้าจะไปไปปลูกเพิ่มบ่
มันก็
หรือว่า
แม่นค่ะ เพิ่นก็สิขยายออกแล้วเพิ่นก็มาสั่งอีก บึงกาฬแฮ่งเจ็ดรอบแปดรอบ น้องโทรมาสั่ง ปีกายเอาไปแล้วเป็นพันกว่า โทรมาสั่งอีกรอบละพัน 2,000 4,000 ก็เอาแหม เพราะว่าแม่เคยตัดจะจั่งซี้ล่ะ บาดนี้จากนี้ไปแม่สิเอาไปปลูก
นี่ เจ้าของนะ
แม่น <laughs> นั่นเด้นั่น เห็นว่าติดว่าซั่นน่ะ อ๋อ แถมซั่นสิลงยูทูบให้ลูกค้าเบิ่งบ่ เพราะว่าการปลูกหญ้ามันบ่ได้ยากแม่นบ่ ค่ะ แต่ว่าบางคนเขาเจ้าบ่เคยปลูก เขาเจ้าสิคิดยาก
ค่ะ
แม่ก็เลยบรรยายให้เพิ่นเบิ่ง คือคนเลี้ยงงัวนำกันแม่นบ่ล่ะ คือคันมันแก่พอนี่แม่นสิน้อยใหญ่มันก็เกิด
ค่ะ
รอบนี้ยังใหญ่เด้นี่รอบนี้ อันรอบก่อนๆ น่ะน้อยซ้ำนี่นำนี่
ผู้บ่รู้จัก บ่เพิ่นมาปลูก
ส่งให้ลูกค้า
แต่ว่ายามเกี่ยว เกี่ยวบ่เป็น เกี่ยวเอาบ่เป็นก็
บาดนี้ใส่เกี่ยวปลาโหลดเกาะ บ่แม่น บ่แม่นเกี่ยวเฮาธรรมดาเด้ เวลากอนะเอาเกี่ยวปลาโหลดบ่
ค่ะ
นั่นล่ะ
พวกมันก็ใส่เกี่ยว
ตัดปลาย ตัดปลายจักหน่อย เวลากิ่มเข้าไปเห็นบ่ล่ะ ห่วย คันเว้าให้ดี เพิ่นเครื่องตัดหญ้าแล้วสำบาย
ถือเกี้ยงแล้วก็
คันนั้นมาตัดก็พอนั่นบ่ แม่บ่อยากเอาเด้ เกี่ยวเก็บอันนี้ เฮาดึงมันบ่
แม่นค่ะ
แต่ละเหง้ามันหลายต้นพร้อมบาดนี่
ลางเทื่อหงายหลัง
แม่น บาดนี้พ่อใหญ่บ่ ผู้หนึ่งก็เอาอัดขาดปลายไม้ปลายกับผู้หนึ่งก็ตัดนำก้นกันเนาะ เฮ็ดลงเฮ็ดลงเป็นแถวหอบเอาบาด สะแน่ก็ซ่างมันแหม คือเอาอาศัยว่าความรวดเร็วแหม
ค่ะ
มันบ่เสมอกันบ่งามดอก เพราะว่าแม่จงเฮ็ดพันธุ์จั่งซั้นเห็นบ่ คันเฮาบ่ทันตัดพันธุ์มันก็โป่งขึ้นมาล่ะ ซุมพอเกี่ยวซ้อนไปน่ะ ก็สิโป่งขึ้นมาจั่งซี้ อันนี้เป็นนรกจักรพรรดิ บ่ทันแก่ปานใดเด้นี่ บ่ทันได้ตัดเด้นี่ ยังอ่อนอยู่ คันแม่นตัดก็ตัดได้แค่ตัดนี่ สองสามท่อนเท่านี้
ปากซอง
หอม รสหอมพร้อม
ตัวนี้ก็จะแก่เติบแล้วกัน
แม่น <laughs> แตกแล้ว
โอ้ย อยากปลูก
อยากได้แบบนี้เลย
<laughs>
ตอนไปปลูกนี่ก็ยากอยู่
ลอง ปลูกมันก่อนนะ
แต่ว่าคันสิไปมองว่ามันคือน้อยแท้คืออันนี้แท้ปลูกแล้วสิฮู้ว่าผลงานมันเป็นจังใดไหม ซ้ำนี่เกี่ยวได้เลยต่อ3ต่อ4แล้วเด้หนึ่งซุ้มนี่ ที่แม่ตัดเฮ็ดพันธุ์น่ะ
ก่อนใหญ่ที่เขาอยู่เนาะ
แม่นมันสิแตก แต่ว่าอ้าวคือเอาหน่อยแต่เนาะ700นึง <laughs> แม่ว่า
ย่านไม่ได้มาอีกที่ดอกก็สิบ่พอดอกผมว่าเอาไปลองปลูกมันกัน
บ่
เอาของเจ้าของน้ำแน่
คงจะพ้องปลูกอีหยัง
ก็อันนี้นะครับ
อัน
โอ้
ท้ายเขื่อนนี่ค่ะ
ใช่เกิน
โอ
มันลำอ่อนแม่
้ ต้องให้มันแก่น่ะลักษณะที่แม่เว้านั่นล่ะ คันอยากให้มันแบบว่า แทงปุ๊บไอ้เสียบลงปุ๊บแทงปั๊บน่ะนู่นนั่นล่ะที่แม่เฮ็ด
โอ้ยอันนั้นได้แช่น้ำให้มันปรุงเนาะ
โอ้ยมันบางคนเนาะลูกค้าบางเจ้านั่นส่งไลน์ไม่แม่เบิงแบบว่าคนข้างบ้านสั่งคือเจ้ากับหมู่สั่งจังซี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
บ่มั่นใจมันคือเป็นจังซี่สีจังซี่อีหยังประมาณนี้แม่เขาก็มาถ่ายรูปหญ้าให้เบิ่งในบาด
ค่ะ
โอ้ยจังซี่คือสิมีความมั่นใจอยู่ดอกเพิ่นเห็นรูปที่แม่ถ่ายไปเบิ่งบ่
ค่ะ
สั่ง5,000รอบน่ะก็ส่งไปให้
เอาอัน
ลพบุรีพุ่น
เปิดเบิ่งข้อปู่ที่สั่งไปให้เพิ่นนั่นโอ้ยลำแก่เต็มที่เลยตอนนี้สนอก
เออ
บอกกับเพิ่นนะเพิ่นเราไปปลูกได้2
เออ
มื้อเพิ่นว่าขึ้นพี่เราว่าซั่นปลูก 2 มื้อ
ขนาดอยู่ในถุงมันก็ขึ้นเพราะว่ามันแก่แม่สิตัดจังซี่ตลอดสวนแม่นี่ช่วงนั้นแม่ช่วงก่อนไอ้กุมภานั่นโทรมาว่าสัญญาบ่ทันแก่ตัดบ่ได้บ่ตัดให้บ่ได้บ่อีหยังเพิ่นสิว่าไปเนาะลูกค้าเพิ่นอยากปลูก
ค่ะ
ตัดนั่นมันตัดได้แต่ว่าบ่รับรองว่ามันสิเกิดน่ะแหมเพราะว่ามันอ่อน
มันสิเสียเจ้าของสวน
ผู้ขายนี่อยากขายอยากได้เงินเว้าเพิ่นแหม
ครับ
ค่ะ
คันรอได้ก็รอเอามันจังเต็มที่ก็เลยวางสี่เนาะเว้ากับเพิ่น
เพื่อความชัวร์
แม่นเลี้ยงงัวนำกัน
ผู้ขายแบบมันอ่อนก็สิเสียลูกค้าเสีย
แม่น
เสียแห้งเขาปลูกพร้อมแล้ว
คันปลูกบ่เกิด
ปลูกแล้วมันก็บ่ได้ผลเนาะ
สกลนครนี่เพิ่นว่าซื้อมาบักหลายมาปลูก บ่เกิดแม้ว่าซั่นเพิ่นก็บ่มั่นใจเด้โทรมาหลายเทื่อเดี๋ยวสอบถามนั่นนู่นนี่เลยเอาไปทดสอบอีก500เนาะไปทดสอบเบิ่ง โทรกลับมาสั่งอีก 3,000 เพิ่นไปปลูกเบิ่ง500เพิ่นว่าที่แรกคนมันสิบ่กล้าแบบว่าเอาหน่อยไปก่อนเพราะว่าเฮาอยู่ไกลมันบ่มาหากันจังซี่บ่ได้เนาะพุ่นทั้งเที่ยภาคใต้พุ่นพัทลุงพุ่น ก็ทดสอบเบิ่งแม่ก็ส่งเบิด100 200ก็ส่ง อันนะ
มิน
บางคนก็เจ้าสิอันนั้นเด้กา ว่าเท่านั้นเท่านี้จังส่งจังซี่นะบ่กาดอกก็เลยว่าแต่ว่าขอเวลาแน่ว่าให้ออเดอร์มันมาพร้อมกันเวลาเฮาไปส่งแหม
ค่ะ
มันจังบ่เสียเที่ยวละบาทถ้าผู้มารับก็บ่เสียเที่ยวบ่กะลิตนเนาะ
ค่ะ
เขาเจ้ารอได้ก็จัดส่งให้พร้อมหมู่
เหลืออีกประมาณงานกลัวบอกของเราเอง
อืม
ไร่หนึ่งแม่ใส่ นี่แล้วนี่ 4,000 ตีเป็น 4,200 ซะแต่ว่ามันเหลือออกไปหัน
แล้วก็แปลงพุ่นมาครับ
4,500 อยู่ข้างท่านน่ะบ่ได้พายางไปเบิ่งข้างนั่นปะแป๊บเอาเครื่องตัดเขาสิเอาเพียงเพียงเลยแม่นบ่ เอาเพียงเพียงเลยมันสิบ่มีสูงจังซี่แม่นบ่แต่ว่าตัวสูงนี่ก็คือเฮาโซถิ่มมันเลย
ครับ ตัวขึ้นไปเลยมันตรงไหม
บ่ต้องเอา เอาตัวมันโป่งขึ้นมาใหม่ ห่วยว่ามันนอใหญ่กว่าเก่าเด้ตามที่เฮ็ดน่ะ
เกิดขึ้นทั้งไต่มาแต่ทั้งไต่ผมเห็นบ่ครับ
เอาเครื่องตัด แม่นเพราะว่ามันมีเหงาเก่าแล้วแม่
แต่ว่าให้ตายไปเลยนี่บ่ตายเลยเนี่ย
บ่ตายค่ะบ่ตาย
มันบ่ไต่เหมือนดอกนะ
แม่น มันบ่ตายเบิดแต่ว่าเฮาอย่าเสียดายตัวนั้นตัวมันอยู่เทิงคือเฮาต้องตอนให้มันลงไตนะ
เงาเลย ครับ ซุ่มอยู่ทั้งไต่
อันนี้เปื่อยลงเลยเด้เหงามันน่ะ มันสิเป็นน้ำจวกๆนี่น้ำลายอยู่เหงามันนี่มันสิเปื่อยลงเปื่อยลงเลย ว้ายมันคือเป็นจังซี่ <laughs> ที่แรกนั่นเฮ็ดยกร่องนี่ซุ้มนี่ยกร่องเบิด แต่ว่าเวลามันขึ้นสูงนี่มันสิงวยไหม เพราะว่ามันอยู่เทิงคือคู่มันนี่ไหม
ค่ะ
มันสิงวยก็เลยมาทดสอบพื้นเรียบนี่ปีนี้มันสิเป็นจั่งใด คันบ่ว่ามันดินหลวมมันอาจสิเป็นคือกันเนาะ นี่มาทดสอบเบิ่งนี่บ้านหูว่ามันสิเป็นจั่งใดอยู่นี่ ตัวนี้นี่ยกร่องตัวนี้อาศัยว่าน้ำมันแล่นเนาะที่แรกเขาก็คิดว่าเขาสูบน้ำมันสิแล่นมานำร่องแม่นบ่
ค่ะ
บานเวลามันขึ้นบาดนี่ ใบล่างมันก็บ่แห้งบ่หยังเห็นบ่มันยังเขียวอยู่จังซี่แหมมันละหนักทั้งเทิงบาดมันสิโงยลงโงยลง เพราะว่าพื้นมันก็หลวมฝนตกแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ยกแบบยกร่องนั่นบ่
แม่นนี่แม่เฮ็ดเบิ่ง
มันก็ยังอยู่เทิงร่องอยู่แล้วนะ
มันอยู่เทิงร่องอยู่แล้วน่ะนะ
เป็นยกน้อยเนาะ
แม่นจังว่าแม่ก็เลยมาลองพื้นเรียบนี่สองหม่องนี่ลองพื้นเรียบเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเห็นไหม
เบาบานเฮา
เพราะว่ามันบ่มีคูมีร่องแม่นบ่มันสิเป็นดินเสมอกันมันสิคนคือเก่าบ่จังซี่นะ ทดสอบเบิ่งซุอย่าง แต่ว่าปีสิมาฝนตกเนี่ยสิฮู้ <laughs> ย่านอย่างเดียวแต่ลมมามันสิล่มก่อนกำหนดแหม
อันเจ้าก็ยันแช่น้ำบ่ครับ
แม่นนี่ล่ะ
นั่นล่ะนึกว่าสิถามอยู่ยามเจอลมนี่มันสิล่มบ่
ล่ม บ่มีทางว่าสิบ่ล่มนี่ย่านแต่มันล่มนี่ล่ะแต่ว่าสังเกตเบิ่งนั่นแต่นี่มันยังอยากอวยอวยไปแล้วแม่นบ่ล่ะนี่ลมมานี่
ก็หนักล้ำหนักเลยเนาะ
นักใบ แต่ว่าสิมาสังเกตตอนที่ว่าพื้นเรียบนี่ล่ะบาดนี่ว่ามันสิล่มคือขึ้นคูบ่จังสิแหม
มันสิโคน
แม่นมันสิโคนคือเฮาเฮ็ดคูบ่แต่ว่าเฮ็ดคูนั่นโคนเก็บทุ่งเงาเลย
อืม
โคนก่อนกำหนดว่าง่ายๆหญ้าบ่อนแก่โคนก่อนบาดนี่
ค่ะ
คันบ่ตัดก็โอ้ย
ผมว่าพวกนี้สิบ่คนนี่ คิดว่า
เพราะว่ามันเป็นพื้นเรียบแม่นบ่
ครับ มันบ่ได้อยู่ตรงภูคือตรงนั้น บ่ได้อยู่สูงซะบ่
แม่น แม่ก็คิดว่าอยู่
อย่างดีมันก็สิรู้ไปนำกันนี่
เออ อย่างนั้นมีแต่ต้นมันเท่านั้นเนาะ
ครับ
แต่ว่าคิดว่า แต่ว่าถ้าเบิ่งผลมันว่ามันสิเป็นจั่งใด คันแม่นตอแรกเนี่ย ลูกค้านี่น้ำหนักลูกค้าสิหลาย มีผลอยู่
ลำใหญ่
แม่น
ลำใหญ่
พยายามเด้ อันมันลำใหญ่เนี่ย น้ำหนักมันสิหลาย ระบาดตามันก็ได้แค่สองตาแม่นบ่ แต่ว่าก็โอเคอยู่ดอก คือมันใหญ่ตามใหญ่ก็คือตามใหญ่ แต่ว่าเว้าพื้นเฮาเนาะ หมายว่าน้ำค่าส่งมันสิแพงขนาดท่อนบ่ใหญ่แม่ส่งไปเห็นบ่
ค่ะ
มันก็ยังหนัก
ท่อนน้อยจังซี่ก็เกิดก่อใหญ่คือกัน
นี่เด้ นี่แม่มาปลูกแฮงปลายแหลมมันตัว ปลายแหลมๆนั่น สุดๆ พู้นแม่มาปลูก มันอยู่กับดินเฮางามบ่งามมันก็ขึ้นงามคือเก่า ขอแต่ว่ามันเกิด อาหารมันสมบูรณ์ น้ำสมบูรณ์นี่มันก็ได้ หน้าแล้งก็สูบพุ้นอะไรมาก็เป่งลงมาหาซุมน้อย ตกใจโลดคันเห็นลำใหญ่ ลางเทื่อ ลางเทื่อก็อันเว้าซื่อๆ เถาะ บ่อยากส่งให้ลูกค้าเด้ ลำใหญ่ๆ นั่น
ค่ะ
คือลิตนแบบว่าเขาเจ้าน้ำหนักหลาย แต่ว่าคันมันมีก็ได้ส่งคือเก่าล่ะ เฮาก็เว้าไปตามน้ำหนักเนาะ แม่นบ่
เขาเจ้าก็อยากได้คือกัน
แม่น
ไปทำเป็นละมึงนะ
แม่น คันมันใหญ่ บางคนเฮาได้ท่อนใหญ่เฮาก็ดีใจแม่นบ่ล่ะ
ว่ามัน
แต่ว่าแม่นว่ามันงาม แต่ว่าบ่มองข้ามกันแหม
ค่ะ
ว่าความใหญ่นี่มันได้จักตาจังซี่นะ
ค่ะ
แต่ตัวนี้แม่นบ่ล่ะ สองลำนี่ยังบ่ซ้ำลำนั้นแม่นบ่นี่
แม่นครับ
เนี่ย คันแม่นท่อนหนึ่งตัวนี้ได้หกตา โอ้ ได้สี่ตา ตัวนั้นได้สองตา แม่นบ่ล่ะ เปรียบเทียบ ไปล้างขี้ตมแน่ น้องสาพุ่น ไป ไป วาสนาไปล้างขี้ตม ไปล่ะไป
ไปเนี่ย
ลง มันเป็นหยังสิบ่ลง
อากาศบ่ฮ้อน
ค่ะ หวัดดีค่ะ มื้อนี้ หวัดดีค่ะ มื้อนี้แม่เพ็ญสิอัปเดตจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ไอ้ลูกชายชื่อหยังก่อลูก
ท็อปครับ
ชื่อท็อป
มาจากกุดชุมครับ
จ้า กุดชุมยโสเด้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ มื้อนี้เพิ่นมาชมสวนแม่เพ็ญพร้อมแล้วก็มาอุดหนุนพันธุ์หญ้าเนาะค่ะเนาะ 700 ท่อน เพิ่นสิไปทดสอบคือกันนั่นล่ะค่ะ ว่ามันสิเป็นคือกันบ่ จั่งใดแม่ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ